เนี่ยถ้าพูดถึงสงกรานต์ก็จะคนก็จะนึกถึงอะไรเป็นแบบอันดับแรก
โอ้ย ปืนฉีดน้ำปืนฉีดน้ำ
ปืนฉีดน้ำมันต้องมีปืนฉีดน้ำครับนี่ สั่งตรงมาจากอเมริกานะครับรุ่นนี้เรียกว่า เออ
โอ้ยกูกำลังจะยิงเลย
<laughs> ลอยลอยละล่อง
โอ้ย ไอ้สัตว์กูกำลังจะยิงมึง
ฉีดน้ำได้ไกลหลายกิโลนะครับตูดสะอาดหมดจด
น้ำขี้มือดิ พอ
มีมีถังน้ำกับปืนฉีดน้ำแล้วมีอะไรอีก
พอเนี่ย มีมีน้ำไง
<laughs> รู้ มีรถรถรถไฟ
เหี้ยอะไรเนี่ย
ก็มีน้ำไงก็น้ำเอาไว้รถไฟเวลาไฟไหม้อย่างเงี้ย รู้เดินไปก้าวหนึ่งก็ถอยกระตุกถอยกันมาสองก้าว
รู้สึกมันกูอ่ะ รู้สึกว่ามันแหละ
ไหนขันน้ำอ่ะ
นี่ขัน
ไหน นี่มันถัง
จบ นี่ขัน
<laughs> โอ้มาเป็นมาเป็นถังเดี๋ยวแป๊บนึง
นี่ขัน หรือว่ามันยังไม่พอ
พอแล้ว <laughs> พอเถอะ
โอ้ย โอ้ย
อันนี้นี่นี่เดี๋ยว
ก็เล่นน้ำสนุกสนุกไง
เออสงกรานต์ก็มีขันน้ำใช่ป่ะมีมีล้อแล้วก็มีอะไรอีก อ่านี่มีถังหลายแบบให้เลือก
สมัยนี้เขาไม่เล่นนะเขาเล่นอันนี้กัน
เอา
เนี่ยอันเนี้ย เขาเล่นอันนี้กัน
สงกรานต์หน้าคอม แล้วคอมแบบหลังเตา
ฮอนแม่งคูณ ฮอนแม่งคูณสามด้วย
สงกรานต์อาจจะร้อนนะต้องกินแตงโมอ่าเอาแตงโมอ่านี่ไง
นี่เอาน้ำเอาน้ำมาสาดกันด้วยเอาน้ำมาสาดกันด้วยเอา
ไหน
เอาเอาลงมาไม่ได้
นี่ไงมีแตงโมเนี่ย มีต้องมีแกลลอนนี่ไงแกลลอนใส่น้ำไม่งั้นน้ำมัน
นี่ต้องมีน้ำต้องมีน้ำเยอะๆนี่
เฮ้ยมานี่นี่นี่ขวดน้ำนี่ไง อ้าว
เอานี้เลยดีกว่ามา
โอ้โห
ต้องสุกด้วยต้องมีการ
นี่เป็นตู้กดน้ำเลยโอ้โห ไม่ธรรมดา
ต้องมีการต้มต้องมีการต้มน้ำ
มีการต้มน้ำโอ้สงกรานต์ปีนี้น่าจะสนุกแล้วเนี่ย
สนุกน่าดู นี่นะมีน้ำบริสุทธิ์เอาเอาลงมาไม่ได้
เล่นสงกรานต์เสร็จก็ต้องกลับมาอาบน้ำที่บ้านน่ะ
ต้องมา นี่นี่เวลาเมาเขาจะตีกันอย่างงี้เขาจะตีกัน
อย่าอย่าคิด
ตี
ทำไมเมาได้สมจริงมาก
เวลาเมาเขาจะตีกัน นี่ ช่วงสงกรานต์น่ะเป็น
<laughs>
มีโอกาสเสี่ยงที่เพศหญิงจะตั้งครรภ์สูง
จริงปะ
ดูดู เนี่ยเวลามีประชากรจะเพิ่มขึ้นอย่างเยอะเลย
<laughs> อ๋อสงกรานต์ต้องมีประชากรเพิ่มขึ้นนะ
แบบเป็นขี้ปั๊มปั๊มลูกกัน ปั๊มลูกกันช่วงสงกรานต์
อ่างหายไป
นี่ มาดูช่วงสงกรานต์กูก่อนลูกเต็มเลย
ทำไมสงกรานต์แล้วเด็กเยอะอย่างเงี้ยอ๋อเด็กเด็กอยากเล่นน้ำไง
ก็ปั๊ม ปั๊มลูกกัน
อือหืออ่าอ่าถอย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 ห่างถอยห่างถอยห่าง
เดี๋ยวยา
เนี่ยแล้วสงกรานต์
ถอย
ก็จะเป็นอย่างนี้ด้วยนะครับเนี่ย
ถอยห่าง ถอยห่างนี่ต้องผวนไหม
อ้าว ระเบิดดิวะ นี่มันระเบิดแบบ
โอ้โห สงกรานต์มีการทะเลาะวิวาทนี่คุณมาดูนี่
อย่า อย่า
สงกรานต์มีการทะเลาะวิวาทเขาจะมีระเบิดมีด มีดพาบรรดาสิ่งต่างๆมากมาย
เอ้ยนี่นี่นี่สงกรานต์ต้องมีรถไฟมันไม่ได้ อ่ามาเป็นรถขนน้ำมัน
รู้สึกเหมือนเดินถอยหลังเรื่อยๆแม่ง moonwalk
เดินเดินมาแล้วก็ถอยหลังไปเรื่อยๆอ่า
เหี้ยใครเสกฮอวะ
<laughs>
สงกรานต์ไม่มีฮอไอ้เหี้ย
เอาสงกรานต์ก็ต้องมีแบบขึ้นเฮลิคอปเตอร์สัตว์น้ำลงมาอะไรอย่างนี้
ทีมข่าวเจ็ดสีอะไรเงี้ย
เออ เนี่ย
ดูนี่
ต้องมีรถกระบะไว้แบบนั่งแล้วก็สาดน้ำเนี่ยขึ้นมาเต้นข้างบนเนี่ย
ไหนไอ้คุณไอ้คุณซีต้นเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมจะขึ้นไปเต้นบนรถรถเขามีรถกระบะไอ้ว่าแบบมีโคโยตี้
ฮะ เออ
เออดูกระโดดมา ไม่กระโดดไม่ไม่ถึงแล้วดิ อ้าวกระโดดข้ามรถอีกไปไหนแล้ว
นี่นี่ขึ้นขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
เออขึ้นแล้วขึ้นยังขึ้นยังเนี่ย
อ่า ขึ้นแล้วขึ้นแล้วเอออยู่นั่นแหละอยู่เฉยเออจริงๆมันก็มีกระบะนะ <laughs> มีกระบะ
เฮ้ยเอากระบะเอากระบะเอากระบะนี่อยู่บนกระบะ
นี่ สมจริงหน่อย
นี่อยู่บนกระบะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวลากลากลากไว้ตรงที่ที่อ่า
อ่าไอ้กูอยู่บนกระบะ
ขึ้นไปเอา
โอ้ย ไอ้สัตว์แม่งจริง
<laughs>
ไอ้กูอยู่บนนี้ดิ
ไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเอ้ยตำรวจมา
เอ้ยเออเอาตำรวจ
ตำรวจมา <laughs> โอ้ตำรวจมาโอ้กำลังจะเต้นเต้นบนกระบะ
ปักยู เราเลิกฆ่ากันได้แล้วตำรวจมันไปแล้ว
โอเคเราจะเลิกฆ่ากันเก็บปืนเก็บปืนนะครับเก็บปืน
ตำรวจ
อ่าเก็บปืนแล้วเก็บปืนแล้ว
ตำรวจมันหายไปตำรวจมันหายไปแล้ว
เก็บปืนแล้วนะตอนเนี้ย
เออเอ้ยจับไปจับปืนถืออย่างอื่นแทน หยุดหยุด
เก็บปืนเก็บปืนดิเก็บปืนดิเอาคุณไม่เก็บปืนนะบอกให้เก็บปืนเนี่ย
หยุดหยุด เก็บเก็บละเก็บละเก็บละ
เดี๋ยวมึงยิงกูแน่เลย เอ้ยไม่ได้เราต้องเล่นสงกรานต์ต่อ
เก็บแล้ว อ่ะเก็บปืนเก็บปืน เก็บปืนแล้วเก็บปืนแล้วเก็บปืนแล้วดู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 มาดู
ไหน
เก็บเก็บปืนใหญ่ถือปืนเล็ก
โอ้ไม่เลือดเหลือแปด
ไม่ยิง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 โอเคเปลี่ยนเป็นปืนแบบ
อ่ะเนี่ยเอ้ยไม่ใช่เสียงหมด นี่ดีกว่า เอาเก็บปืนยัง
อ่ะเก็บแล้วมา โอ้ย
เล่นสงกรานต์กันต่อ
มึงอยู่ไหนเนี่ยกลัวกูอะไร
อยู่หน้ารถรถไฟอ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเออตัดไม่ถือแทน
<laughs> เอาก็ถือว่าเป็นเท่ๆไม่ได้มีอะไรมากเรามาอันนี้ว่าแลกกันว่าปืนใครจะไวกว่ากันหันหลังหันหลัง <laughs> โอ้ไม่คาวบอยเลย
ก็กูเร็วกว่าไงสรุปว่ากูเร็วกว่าไง
มันต้องเดินหันหลังแล้วก็เดินนับสิบเก้าอ่ะแล้วก็หันมายิง
อ๋อกูไม่รู้ก็มึงบอกมึงเคยเร็วกว่ากันกูก็ยิงเลย
<laughs> โอ้ไม่รอเลย
ไอ้จะไปรู้เรา
เอ้ยเนี้ยไปเพิ่งเรามาสิบสิบเก้ากันคาวบอยคาวบอย ถืออะไรมาเนี่ย เตรียมพร้อมเลย มา นี่นี่กำกติกาดิ
อ่ะ
หันหลังหันหลังกัน
จะรู้ได้ว่ามึงจะหันหน้ามา
ปืนสั้นดี
เอาเอางี้ว่ะอ่าปืนสั้นกับปืนสั้นวะ
อ่ะ
สั้นพอไหม
สั้นแบบเนี้ย
แล้วอย่างนี้ไง
หันหลังหันหลังหันหลัง
ไอ้หันหลังมันไม่รู้อย่างเงี้ย
อันนี้หันหลังแล้วเนี่ยอ่ะ
อ่ะหันหลังอ่ะโอเคอ่าโอเค เอา
<laughs> หันด้วยดี
เอา
หันไปทางนู้น
อาหารหัน
เดี๋ยวเดี๋ยวยืนข้างหลังให้ก็ได้
ไอ้ยังง่ายได้มึง
นี่อ่ะหันหันหน้าอีกทางหนึ่ง
อ่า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 
โอเคนะหนึ่งสิบเก้านะนับไปหนึ่ง
สองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอ้ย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  โอ้ย มันเล่นปืนกลเลยเขาบอกให้เล่นปืนพก
ก็ปืนก็ปืนพกไงพกติดตัวตลอดเลยไม่รู้ตัว
พกที่ตัวตลอด โอ้ยเอาดิมา
เดี๋ยวตำรวจแม่งมาปราบจราจรอีกเบื่อเบื่อเบื่อ
มาเอ้ยเดี๋ยวเพิ่งมาเดี๋ยวมาดวลปืนอีกด้านหนึ่งมา
อ่ะโอ้โห ปืนชนกันเดี๋ยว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 
หันหลังหันหลังหันหลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่หันหลังเลยสัตว์เดี๋ยว
นี่หันหลัง หันหลังหันหลัง
หันหลัง
โอเคหันแล้วนะ
สัตว์ อาหารนะหนึ่ง
สองสาม
สองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบ
เฮ้ยปืนกลห้ามเขาแบนปืนกล
แล้วมึงเคยได้ยินไหมว่ามีคำคำหนึ่งในสุภาษิตจีน
อะไรนะ
มีคำคำหนึ่งในสุภาษิตจีน
ว่า
เขาบอกว่าไม่มีสัจจะในมวยโจร
กูซอยห่างก่อนเลย เอ้ย กูยิงรัวๆอย่าไม่